กราบนมัสการครับปู่
กรารนมัสการค่ะ
เจะเริ่มเพิ่มเดี๋ยวเริ่มเพิ่ม
ครับ
ค่ะ ติดตามแนวทางต่อค่ะปู่
ครับต่องวดครับปู่หลังแตกสนั่นปั้นพื้นไปแล้ว นะครับ มาติดตามน้องกันว่า เฮ็ดแล้วไปปู่ เฮ็ด
12 5เป็น60
อ๋อเอา
มันจะมีเลขอยู่นี่คือ
อ๋อ
เขียนโห
ตัวใดปู่
เขียนเลยเขียนว่า
เอาปู่ให้เขียนเด้อบัด
อ๋อครับ ปู่ให้ ฉบาเขียน
25
25
65
65
68
68
12 5เป็น60เบิ่งเลขตัวนี้บัดนี้
เอารอลุ้นน้ำกัน
มันสิติดอยู่ เลขประจำวัน
ครับปู่
จังไดก็มีแน่นอน12 5เป็น60บัดมันสิ12 5เป็น60วันศุกร์ที่1คัน6มาก็ติดอยู่นี่ล่ะ63มีบ่อยู่นี่63มี63แต่ว่า3มันประเด็นมัน12 5เป็น60มันมีแค่3หางอ่ะ คันมันสิไปนำกันมันสิไปตัวนี้เลข
ได้ปู่
มันมี2
ครับสองบ่มีแล้วปู่
มันก็เหลือเลขแค่ นี่เท่านั้นล่ะ นี่เลขนี่
สามคู่นี่
<coughs> 3หาง
สามหาง
เลขมันที่มา6
วิ่งหกบ่ปู่
ฮะ
คันวิ่งหกบ่
อันนี้มัน12 5เป็น60ถ้าหลักหน่วยมันที่มีอยู่0กระดับ1กระดับบน0ดับ1ดับบนเหลือ7เหลือ8เหลือ9ถ้าจะมามันจะมี68เด้อระวัง68ตัวเด่นมัน68ตัวกันก็มันก็จะมี69กับ67เด้อ
ค่ะ กัน
69กับ67
69
นั่นล่ะแต่ว่ารอให้สรุปไปใกล้เมื่อสรุปนั่นล่ะมันจะมีเท่านั้นเลขเบิดขัดแล้วมีเท่านั้น
67 ค่ะ ปู FC ว่าเลขตารางสิมามื้อใด
เลขตารางเพิ่นสิให้มาว่าอาทิตย์กว่าบ่ได้จังสิได้
อีกอาทิตย์ประมาณอาทิตย์เนาะ
จังสิได้เอาเลขตารางมาตัดบัดนี้
ค่ะ
ว่าเลขตารางนี่ตัดเอาแล้วเหลืออยู่4ตัว ให้ประกบซื้อบนล่างไปเลยเห็นบ่เขาทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
อืมค่ะ
เลขตาราง
รอเลขตาราง
ค่ะ เลขซ่องเฮาเด้บันปู
เลขซ่องนี่ประมาณน่ะปูที่ปล่อยก่อนเลขออกจัก2มื้อจังที่ปล่อย
อ๋อเลขซ่องที่ก้อนเลขออกสองมือ
คันปล่อยไปโดนแล้วเขาก็อ่านเห็นว่าหัน58 85
อืม
แม่นครับ
มันจอบคือหยังนี่
อ่าน
ค่ะ
บ่ปล่อยไว้บัดนี้เลขซ่องบ่ทันได้ปล่อยไว้
ค่ะ
เลขหลักหน่วยบนน่ะมันได้แล้วหลักหน่วยบนอยู่นี่
ครับ
ค่ะ
มี7มี8มี9หน่วยบน
หลักหน่วยบน
หน่วยบน789
ล่อหลัก10มาใส่
ครับแม่นครับ
ค่ะ
หลักหน่วยบน7 8 9
ครับปู
หน่วยบน
ล่อเลขตารางมา
ฮะ
ล่อเลขตารางมาบ่ปู
เจ็ด
ล่อเลขตารางมา
ครับ ครับซ่อง10,000
นี่คือเลขหลักหน่วย7 8 9คัน7
ค่ะ
8 9มันก็เข้าเนี่ยหลักหน่วยมัน
68ปู
คัน
อัน FC ขอเบอร์โทรเพิ่นอยากมาทำบุญน้ำปู
อ๋อ บ่โทรก็ลงเลขกำนัน064
064
330
330
1056
1056เบอร์ปูเองเด้อค่ะ FC ผู้ใดที่ว่า ขอมานะคะเนาะว่าอยากทำบุญน้ำปูนะคะโทรหาปูโดยตรงเลยเด้อค่ะ FC นะคะเนาะ
ครับโทร
อ่า
ให้ FC
หาปูโดยตรงเลยครับ
ล่อเลขตารางว่าปูสิตัดเลขตารางให้มันเหลือ3-4ตัว
อ๋อปูสิตัดให้เหลือหน่อยที่สุด
ให้ตัดให้เหลือหน่อยเลข6ตัว
ค่ะ แต่ว่าปูเน้นให้แล้วเด้อ FC คือ68นะคะเนาะ
มาหั่นก็ตัดเขาทั้งบนทั้งล่างนะ
ค่ะ
ครับ
เบอร์โทรปูนะคะเนาะ
2กับ1มันก็ดับงวดนี้นั่น4ดับตาราง
4
4ดับล่าง3 7 21 1ดับบน9บวก1 0กระดับอีก
อืมครับ
เอาเดี๋ยวเบิ่งปูสิ ดับตัวเดียวให้
เลขที่จะดับได้ก็คือ มันมีอยู่ เลขที่สิดับได้ก็มันจะมีอยู่ ดับบน
ค่ะ
ดับบน1ดับบน1 9บวก1เป็น0ดับ0อีกบน ดับ1ดับ0ดับ0ดับ1นี่คือเลขดับบน
ค่ะ
มันยังท่านได้สรุปไว้ใกล้มือสักวันเลขมันก็ออก
ค่ะ
ครับ
7 805 08 8บวก5เป็น13 8บวก8 16 17 18 19 20 21ดับหนึ่งล่างอีกหนึ่งเนี่ยดับทั้งบนทั้งล่าง
อืม
เลขกำลังวัน21ระหว่าง2
อืม
โอ
ระวัง้สองสิมา
2ที่มา
อืม
คันมากก็ติดตัวนี้แล้วนี่
2552อืมหันมาติด 25 เลย
คืนหนึ่งนี่ดับบนล่างไปแล้ว
มานี่ เลขมันยัง8กับ5เด้
ค่ะปู
เลขมันมี7 8 9นี่ มันได้7กับ5มันก็ออกไปตัวหนึ่งได้ไปหาออก5ติด05มานี่ 8กับ0กับ5มันก็มี8กับ5คือเก่าเลย
อืม ต้องมาติดตัวหนึ่ง
ไปตัวหนึ่ง8กับ5ไว้ซื้อใส่กัน ติด 8ติด5เห็นบ่
อืม ค่ะ
แต่ไม่มาด้วยกันแม่นบ่ปู
ไม่มาด้วยกัน8กับ5นี่
โอ
8
อืม
้
นี่สงสัยสิอยู่หลักหน่วยบน8อยู่หลักหน่วยบนก็คือเลขนั่น เฮ็ดส้นสูตรนี่สูตรของมันมันส้นว่าหั่นเห็นบ่สูตร
ครับแม่นครับ
ค่ะ
13106ร่วมกันแล้วได้4ได้1ได้6มันออกสู่106 บัตร316ก็ตัวเก้าเนี่ยแหละก็ได้1ได้4ได้6คือเก้าออก64 บาทนี้ได้8ได้5ได้7เลขเลยออก
ค่ะ ค่ะ 08
805เห็นบ่
ค่ะ
ครับ
อยู่นี่ไปโตขึ้นออกมันเอา0มาเสียบใส่นี่
ครับ
ค่ะ
โอ้ครับ
มานิ่ง
เอาปูเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ FC
เลขออก
เบิ่งคลิปให้จบเด้อค่ะ
6ตัวมันสิ3 3 7 3ยังวะ เลขออก6ตัวจำได้ตั้งแต่
จำบ่ได้คือกันล่ะปู่
7
เดี๋ยวหาเบิ่ง
8 0 5นี่7805เอาแค่นี้พอ
ค่ะ
เอาแค่นี้พอได้5ได้8ห้อยมันบ่แม่นเม็ดตัวหนึ่งอยู่นี่มันหยังวุ
375805ได้ปู
3 7
ห้า
5
ค่ะ
5อีกมันบ่อยู่นี่
แม่นค่ะ
โอ้ยเขียนผิดตอนแล้วตอน5เด้อนี่5นี่
ค่ะ
5บวก8เป็น3นี่ งวดต่อไปสิติดอยู่นี่
385
<coughs> มี 3มี 5 8 ติดอยู่นี่
385 ต้องมาให้เห็น อื
โอ้มี3มี8มี5
ม
กระเบื้องไปยังเนี่ยมันติดนี่
ครับปู
ค่ะ
6กับ1ออก106 464ออก64มันนี่578ออก805 385ไปตัวหนึ่งจน
แห่งว่าเป็นเลขติดค่ะ FC
มีตัวหนึ่งจนได้อยู่นี่มาสองละปูเมื่อกี้
มันที่มาอยู่ตัวหนึ่งนี่หมวดที่มานี่หมวดที่คือกันไปสองตัว
งวดนี้มาสอง
ไปทั้งบนทั้งล่าง
ไปล่างพร้อมปู่8
ครับ
ไปทั้งบนทั้งล่างเลยล่ะ
นี่ก็สิบ่มาบนมาล่างคือกันบ่ปู
ค่ะ
มาบนมาล่างเนี่ย358นะ
สาม
ไป
ค่ะ
แปด
ได้มาบนทั้งล่าง
เลขติดเด้อ FC เด้อนะคะ เอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ
ขันมันไปน้ำกันมันก็อยู่คนละลักเห็นบ่นี่ไปน้ำกันมันอยู่คนละลัก
ค่ะ
ครับ
ก็คือว่าไปน้ำมันบ่คู่กัน
บ่ออกใส่กันเลย
ไม่กอดคอกันมาไปคนละหลัก
85บ่ไปน้ำกันซ้ำ
ครับ
ค่ะ
64ผัดขวม
ครับ
ไปล่างตัวนี้ผัด106ผัดอยู่คนละทาง
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้805 ผัดอยู่คนละทาง
05 ครับ
บ่ไปน้ำกันบัดนี้อยู่นี่ บ่ไปน้ำกันมันที่อยู่ในนี่ระหว่างคัน6มานี่ออกใส่นี้เลย
อืม 68 เลย
12 5 เป็น60 0บ่มีเหลือ6ตัวเดียวคัน6มานี่ออกใส่นี่เลย63 68 65เลย
โอ้เอาพี่น้องครับนี่ครับ
63 68 65
63 68 65นะครับปูว่าเอาครับ
63มันบ่ทันได้เบิ่งเลขตาราง
ครับ
ค่ะ
เลขตารางคือจะลุกโป่งทุกท้ายไปเลย
ค่ะเอารอติดตามกันนะคะเนาะคือเลข
ครับปู
อันนี้ไปหาเบิ่งลอตเตอรี่ไว้เท่ากันก็ได้
ซ่อง ค่ะ
ซื้อใต้ดินไว้นำหาลอตเตอรี่นำ
ครับ
ค่ะ
ครับปู
เอาปูว่า เลขนะคะสำหรับซ่องบนนะคะ จะปล่อยก่อนหวยออก2 มื้อนะคะเนาะ
มันตัดได้ตารางเลขกากบาทมันตัด <coughs> เลขกากบาทมันตัดได้เออบ่ได้บ่นี่ มันตรงมันมีตัวตรงกันบ่อยู่หั่น
11 นาทีกว่า
0 0 5 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4
ครับ
บ่มีตัวตัดจักตัว
ถือว่าผ่าน
คัน63เลข63ก็น่าระวังคือกันนะนี่
ค่ะ
ครับปู
พอ
เอา
63
อยู่เลข อยู่ในหนังสือเนี่ยมันก็เข้า คือเห็นนั่นนี่อยู่นี่ ในหนังสือมันมีอยู่63นี่เห็นบ่
ค่ะ
นี่ปู
มันมี63ตัวระวังคือกันแล้วเพราะว่าเลขติดอยู่นี่มันมี3
ครับ มี3มี 8มี 5
นี่ว่าหั่น เลขติดมันมี5มี8มี7มันออก12 9เป็น108ติด0เลย
ค่ะ
ติด05เป็นตัวกลับ
ครับ
เล่งใส่สองหาเนี่ยมันว่าไปทำนะ
มันมาตัวพี่
มันว่าออกโยพี บ้านนี้ก็อยู่นี่อีกมานี่
คันแม่นว่าซื้อติด3ก็ซื้อ3คู่นี่ล่ะปู่
ระวังให้ระวังตัว63เนี่ยเพราะว่าเบิ่งเลขตารางก่อน
ค่ะ ค่ะระวังคือระวังหก
อันนี้เข้าไว้ซื่อๆดอกเพราะว่าเลขติดมันจะมีอยู่นี่
ค่ะ รอบวงเหล็กตารางนะคะ FC เนาะ
มี 3มี5มี8
ครับ
คัน8ไปคือหลักหน่วยบนคัน3กับ5มาคือไปตารางเพราะว่าหลักหน่วยมัน7 8 9หลักหน่วยบน มันบ่ได้มีมันมีแต่8อยู่หลักหน่วยบน
ครับ
ค่ะ แสดงว่าหลักหน่วยบนติด8นะคะเนาะ
ว่าหันหลักหน่วยบนมันมี5เห็นบ่
ค่ะ
ครับปู่
หน่วยล่าง มันเข้าทั้งบนทั้งล่างมานี่หลักหน่วยบนมันมีตัวเดียวอยู่นี่มี8ตัวเดียว เพราะฉะนั้นน่ะเลข68นี่ ให้ไปเบิ่งให้จะบ่ต้องซื้อลอตเตอรี่เพราะว่า 68มันสิไปบนคันมันไปนั่น
ค่ะ
โอ้ครับ
ค่ะ
ซุมนี้มาให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้25ลอตเตอรี่ไว้
ค่ะ
ครับ
69 67ก็คือตัวแกมซื้อบ่ได้คิดนำปู่คิดนำก็คือเลขเด่นของปู่มีเท่านี้มี3หาง
ครับ 25 65 68
บ่มีมันบ่มีอยู่ในนี้เห็นบ่
ค่ะ
ครับปู่
อ่ะ
บ่มีเลข
ตัวนี้กับตัวนี้ให้ซื้อลอตเตอรี่เด้อค่ะ
นี่นะ มันมีเด่น3 หางเท่านี้เด่นเท่านั้น
FC
มันเข้าเลขติด เพียงแต่ว่าถ้าเบิ่งเลขตารางมาใส่เท่ากัน
ค่ะ
ครับปู่
เอาชัดเจนนะคะเนาะ
เพราะว่าเลขมันจังได๋ก็6แล้ววันศุกร์นะ
ค่ะ
โอ้ครับปู่
เอาค่ะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณปู่นะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภสาธุค่ะ
สาธุครับ